สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับ ผู้ที่สูญเสียนะครับ ที่น้ำท่วมทางภาคใต้ของเรา ทราบว่าตอนนี้ยอดผู้สูญเสียเนี่ยทะลุหนึ่งร้อยชีวิตเข้าไปแล้ว อนาคตข้างหน้าที่เราไป น้ำลดเนี่ยคาดว่าน่าจะเจอเยอะกว่านี้อีกนะครับ นะยังไงก็ ขอแสดงความเสียใจด้วย หลายคนเนี่ย มุ่งเป้าไปที่โจมตี นายกรัฐมนตรีรัฐบาล ครับก็ก็ไม่ผิดครับ แต่ส่วนหนึ่งที่คนมองข้ามไปเลยก็คือหน่วยงานในพื้นที่เอง นะครับทั้งอบตอบจเทศบาล นายอำเภอ แล้วก็ผู้ว่า บุคคลเหล่านี้เนี่ย ควรที่จะได้รับการตำหนิมากที่สุด เพราะคุณอยู่หน้างาน ดูเบาปัญหา ประเมินสถานการณ์ผิด ทุกอย่างผิดหมดเลย ในเมื่อมันดูเบาสถานการณ์ประเมินสถานการณ์ต่ำประเมินสถานการณ์ผิด ให้ข้อมูลผิดผิด มีความมั่นใจผิดผิด มันก็เลยเลยเถิดครับ ทราบว่าเบื้องต้นนะครับ ที่คุณอนุทินลงไปช่วงที่เราเห็นไปผัดข้าวเนี่ย ท่านได้รับรายงาน มาแบบผิดๆถึงไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็กลับมา รับรายงานผิดๆจากคนในท้องที่นั่นแหละ ที่ไปออกคลิปวิดีโอประกาศเปล่าเปล่าว่าพี่น้องครับไม่มีปัญหาอะไรครับเราเอาอยู่แน่นอนครับ นั่นแหละ เขาเอาคลิปวิดีโอเหล่านี้ก็ไปนำเรียนนายกรัฐมนตรี แต่ถามว่านายกรัฐมนตรี ผิดไหมก็ยังผิดนะสำหรับผมนะในมุมของผม คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีมี กระทรวงต่างๆอยู่ในมือมีอำนาจต่างๆอยู่ในมือมีกรมอุตุนิยมวิทยามี ทุกสิ่งทุกอย่างอะ ยังมาพลาดฟังแค่ หน่วยงานท้องถิ่น ทำไมอ่ะ นี่คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพลาด และพลาดที่สองของท่านอนุทินคือ มอบหมายให้ท่านธรรมนัส ธรรมนัส มาเป็นผู้ประสานงานตรงนั้น ด้วยบุคลิกของคุณธรรมนัสเนี่ยไม่เหมาะกับการไปเป็นมือประสาน บุคลิกท่านไม่เหมาะครับท่านโฉงฉางกระโชกโฮกฮาก ไม่เหมาะอย่างยิ่ง ท่านออกลูกนักเลงซะเยอะ แทนที่จะเป็นกาวใจสำหรับประชาชนหน่วยงานต่างๆอาสากู้ภัยให้มันประสานเข้ากันทำงานได้เป็นอย่างดีไหลลื่นเปล่าเลย กลับกลายเป็นว่าท่านเป็นคนไปพังข้อต่อตรงนี้แทนที่จะเป็นกาวเข้าใจไหม กับเป็นคนที่ไปทำมันพัง ท่านไม่เหมาะกับการเป็นมือประสานครับท่านควรที่จะไปทำงานอยู่ชายแดนไปกระโชกโฮกฮากใส่ฮุนเซนโน่น จริงๆนะ ถ้ากริยาอย่างเงี้ย คุณสุภจีลงไป อันนี้ไม่ได้หมายความว่ามอบให้ท่านสุภจีลงไปนะแต่หมายถึงบุคลิกกิริยา ควรที่จะเป็นมือประสานให้ได้มากกว่านี้งานทุกอย่างแม่งจะ smooth กว่านี้เว้ย นี่คือผลของการดูเบาปัญหาครับ หน่วยงานองค์กรที่มีประสิทธิภาพต่างๆที่มีอยู่ในมือแม่งไม่ใช้ จะมาฟังข้อมูลดิบอย่างเดียว แล้วอีก อีกหนึ่งหน่วยงานที่น่าตำหนิ กรมอุตุ ทราบมาว่ามีเพจเพจหนึ่งที่ชื่อ ที ฝนฟ้าอากาศ เขาออกประกาศเตือนนะแต่ว่าคำเตือนเขาก็ถามว่าดูแรงไปไหมดูแรงครับเขาบอกว่าฝนพันปีเออมันอาจจะไปสะกิดต่อม ของกรมอุตุ มันดูรุนแรงเกินไปก็ไปแขวนเขาว่าเป็นเฟกนิว สรุป ก็เละอย่างที่เห็น กรมอุตุก็ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยนะครับ นะไปช่วยๆกันรับผิดชอบ ตอนนี้ทะลุหนึ่งร้อยไปแล้วและคาดว่าจะมีมากกว่านี้อีกเยอะ ไปไถ่โทษกันครับ